ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดภาพประทับใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกราบแม่นุชก่อนขึ้นเวทีครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับ ถ้าใครได้มีโอกาสได้ดูคลิปของเสี่ยนนท์ลำเพลิน Official ครับทุกคน น้องเนี่ยนะครับได้มีการไปกราบแม่หน่อย แล้วก็ต่อด้วยมากราบแม่นุชต่อครับทุกคนเรียกได้ว่ามันเป็นอัตโนมัติ ที่ไม่มีใครต้องบอกอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับเรียกได้ว่าหลังจากที่เสี่ยนนท์เนี่ยได้ลงคลิปวิดีโอไปครับโอ้โหคอมเมนต์แตกครับแล้วก็คอมเมนต์ชื่นชมน้องเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับหลังจากที่เราไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้นะครับช่วงนี้น้องก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยจะไปเป็นงานมินิคอนเสิร์ตแล้วก็ไปรับเชิญกับพ่อโจนะครับไปรับเชิญกับศิลปินในวงครับทุกคนแต่ช่วงนี้แม่นุชนะครับได้มาหลังเวทีนะครับน้องเนี่ยก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปก้มกราบแม่นุชครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ประทับใจแล้วก็เป็นภาพที่โอ้โหมันเป็นอัตโนมัติที่ไม่มีใครต้องไปบอกน้องเลยนะครับซึ่งต้องบอกงี้ครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าน้องเนี่ยเปรียบเสมือนนกที่กำลังบินครับแต่ว่าก็ไม่ลืมดินที่ตัวเองเนี่ยนะครับได้เคยอยู่ไม่ลืมถิ่นฐานไม่ลืมคนที่ให้โอกาสน้องนะครับทุกคนน้องเนี่ยก็จะมาทำแบบนี้เสมอเวลาที่น้องมีโอกาสครับทุกคนเรียกได้ว่าเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหยอดวิวของเสี่ยนนท์นะครับพุ่งปรี๊ดเลยนะครับกับการลงคลิปวิดีโอที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำแบบนี้ก่อนขึ้นเวทีนะครับหลายคนสนใจแล้วก็หลายคนเนี่ยรอชมเนาะเรียกได้ว่าหลายคนชอบโมเมนต์แบบนี้นะครับก็จะมีบางมุมนะทุกคนที่ไม่มีกล้องจับเวลาที่น้องเนี่ยเข้างานปุ๊บนะครับน้องจะก้มกราบเท้าของพ่อโจเสมอนะครับเราจะได้เห็นว่าเวลาโมเมนต์แบบนี้นะครับจะไม่ค่อยมีกล้องได้ถ่ายเท่าไหร่นักนะครับอาจจะเป็นแบบจังหวะนะที่บางทีเนี่ยเสี่ยนนท์ถ่ายติดนะครับนะแบบมันไม่มีกล้องเลยอ่ะแล้วน้องก็ไปก้มกราบนี่แหละครับทุกคนคือเนื้อแท้ของน้องนะครับหลายคนก็ไปชื่นชมแบบนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับทุกคนครอบครัวรถตู้น้องเขาก็ได้เดินทางกลับบ้านศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการเมื่อเช้านะครับก็มีการแวะปั๊มน้ำมันเนาะทุกคนแล้วพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการพูดกับเหล่าบรรดา เอฟ ซี แฟนคลับนะครับซึ่งหลายคนอาจจะไม่ได้เห็นเนาะโมเมนต์ที่พ่อเอกเนี่ยมานั่งคุยกับแฟนคลับปกติจะเป็นคนถือกล้องนะครับแล้วก็ถ่ายอุ๋งอิงนะครับแต่เมื่อเช้านี้พ่อเอกเนี่ยก็ได้คุยกับแฟนคลับเองเลยนะครับแฟนคลับก็เข้าไปแซวนะโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับโมเมนต์นี้หลายคนชอบใช่ไหมครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่าหลายคนเนี่ยต้องชอบแน่นอนเพราะว่าคอมเมนต์แตกมากเลยสำหรับเมื่อวานนี้นะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่เราไม่ได้เห็นในช่วงปิดฤดูกาลนะครับเดี๋ยววงใหญ่เราก็คงจะได้เห็นอีกบ่อยแหละทุกคนเนาะที่น้องเนี่ยจะทำแบบนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเป็นจังหวะนะทุกคนเป็นจังหวะที่ หลายคนเนี่ยชื่นชมนะครับซึ่งแบบโอ้โหแทบจะไม่มีกล้องไหนที่ถ่ายเลยนอกจากกล้องกล้องพ่อนนท์นะทุกคนซึ่งแบบ จริงๆแล้วอ่ะอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนที่แบบว่าเวลาทำอะไรแบบนี้นะครับทุกคนน้องไม่อยากให้แบบออกสื่อมากเนาะอย่างวันนั้นที่เราเห็นน่ะทุกคนที่น้องไปก้มกราบเท้าพ่อโจน่ะคือตรงนั้นคือไม่มีกล้องเลยนอกจากกล้องเสี่ยนนท์คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้เห็นโมเมนต์แบบนี้ที่อ่าที่ช่องเสี่ยนนท์เท่านั้นนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นเป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะทุกคนแล้วก็ไม่มีใครต้องบอกต้องสอนเลยสำหรับเด็กคนนี้เนาะน้องก็คือเข้าไปก้มกราบแล้วก็ขอพรก่อนขึ้นเวทีครับทุกคนน่ารักมากๆแล้วเชื่อว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็รักน้องหลายคนบอกว่านี่แหละไปคอมเมนต์นี่แหละเหตุผลที่ฉันเนี่ยโอนรางวัลน้ำใจไปให้น้องแบบที่ไม่ต้องคิดอะไรเลยเพราะว่าน้องเป็นแบบนี้นี่เองนะครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าน่ารักจริงๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับวันนี้ก็เอาเรื่องราวนี้เนาะมานำเสนอทุกคนและเมื่อเช้านี้เราจะเห็นได้ว่าตอนที่น้องกลับบ้านไปเนี่ยเปิดเพลงพี่ชมพู่นะครับอ่า ผัวป๋ากะงามโลดนะครับดังลั่นเลยนะครับทั่วบ้านของน้องเลยนะครับเมื่อเช้านี้ที่ศรีสะเกษเนาะแล้วเปิดวนไปวนมาหลายรอบมากๆแล้วก็เพลงนี้น้องก็ได้มีการแชร์ให้กับพี่ชมพู่ด้วยนะครับซึ่งซึ่งตอนนี้นะครับก็ปาไปหลายวิวแล้วนะสำหรับพี่ชมพู่นะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้มีการมานั่งไลฟ์สดนะครับกับบอสโจกันสดๆเลยนะครับแล้วก็บอสโจก็เหมือนกับว่าโอ้โหไม่ได้นอนบอสอยากถามบอสโจว่าได้นอนหรือยังครับทุกคนเนาะเพราะว่าเช้ามาเนี่ยก็ต้องมาอ่าเรียกเหล่าบรรดา เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปรับชมรับฟังเพลงของเพลงใหม่ของพี่ชมพู่เนาะทุกคนเมื่อเช้านี้แฟนคลับก็เข้าไปรับชมกันเยอะแยะมากมายเพลงนี้เพราะนะทุกคนสำหรับอ่าป๋าผัวกับงามโลดเนาะเป็นเพลงที่ติดหูครับทุกคนแล้วก็เป็นเพลงที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเพลงที่ฟังแล้วสบายๆนะครับเป็นดนตรีโจ๊ะโจ๊ะเต้นได้แล้วก็อุ้มอิ่มข่าวกระแสคิดว่าเพลงนี้นะรถแห่เหล่าบรรดา เอฟ ซี รถแห่บรรดานักร้องรถแห่เนี่ยก็น่าจะเอาไป cover เอาไปร้องกันเยอะแยะกันเลยทีเดียวและชมพู่ก็คือสวยมากใน เอ็ม วี นะครับต้องขอชื่นชมว่าน้องเนี่ยดูเป็นธรรมชาติเนาะดูแบบถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้เป็นธรรมชาตินะครับสำหรับน้องชมพู่เนาะก็ถือได้ว่ามีอุ๋งอิ๋งเนี่ยเข้าไปเล่นใน เอ็ม วี ประมาณสองซีนนะครับนะในฉากที่นั่งอยู่บนเถียงนาเนาะแล้วก็ในฉากแบบมาแอบถ่ายนะครับทุกคนเนาะก็หลายคนก็บอกว่าโอ้ยอยากเห็นลิงน้อยเยอะกว่านี้นะครับทุกคนหลายคนก็บอกว่าน้องเดินผ่านกล้องเนี่ยก็เข้ามาดูแล้วนะครับหลายคนก็พูดเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่แบบ เอฟ ซี แฟนคลับอยากเห็นน้องไปร่วม เอ็ม วี ต่างๆนั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับอุ้มข่าวกระแสเนาะอยากจะบอกว่าเราเห็นแล้วเราก็ประทับใจนะครับที่น้องทำแบบนี้เนาะทุกคนซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงคงแบบไม่ได้เห็นโมเมนต์นี้นานแล้วหลังจากที่เขาปิดฤดูกาลมาหลายเดือนเนาะทุกคนซึ่งอ่าแบบซึ่งเปิดฤดูกาลเนี่ยเราจะได้เห็นน้องแบบว่าโอ้โหไหว้พ่อโจไหว้แม่นุชไหว้แม่หน่อยก่อนจะขึ้นเวทีแล้วก็มาไหว้พระบนรถตู้ไหว้แม่สุภาพนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนน้องจะขึ้นเวทีได้เนี่ยน้องไหว้คนมีพระคุณทุกคนเลยแล้วก็เวลาน้องได้รับมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยน้องก็จะโพสต์ถึงคนถึงผู้มีพระคุณเสมอนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็ถือได้ว่าต้องขอชื่นชมนะครับในความกตัญญูของน้องจริงๆนะครับก็ คือมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติอะทุกคนคือไม่มีใครแบบไปนั่งบอกว่าเนี่ยต้องไหว้คนนี้ต้องไหว้คนนี้นะคือเด็กคนนี้เขาจะเป็นคนที่รู้เนาะรู้แล้วก็รู้จักความรู้จักภาษาเหมือนที่เราได้ชื่นชมน้องเสมอแล้วน้องก็โอ้โหได้ได้ได้ทำแบบนี้ให้เราเห็นอยู่เรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะสำหรับเมื่อวานนี้นะทุกคนก็มีบรรยากาศที่พี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยเข้าไปหาน้องนะครับเข้าไปเยี่ยมน้องเข้าเอากลอนไปให้น้องแล้วพี่เอมมี่ก็คือแต่งออกมาจากใจจริงๆเนาะหลายคนก็ชื่นชมพี่เอมมี่ว่าเป็นคนที่แต่งกลอนได้เพราะมากๆแล้วก็ทำเพื่อน้องจริงๆพี่เอมมี่บอกว่าขอแค่น้องเนี่ยเอากรอบรูปอันเนี้ยไปติดไว้ข้างฝาหรือว่าอะไรมุมตามมุมบ้านของน้องก็ถือว่าดีใจแล้วก็ถือว่าพี่เอมมี่พอใจแล้วกับสิ่งที่ได้แต่งให้น้องครับทุกคนเมื่อเมื่อวานนี้เนาะก็ได้พาเสี่ยนัท แฟนพันธุ์แท้นะครับไปหาอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับแล้วก็เสี่ยนัทเนี่ยมอบทองคำสามบาทให้น้องครับทุกคนก็ถือได้ว่าน่ารักมากๆเนาะก็ต้องรอจังหวะที่น้องเนี่ยเข้าไปหาเสี่ยนัทนะครับที่ร้านแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะได้ไปแบบโอ้โหได้ไปหาที่ร้านแล้วเขาก็จะมอบทองสามบาทให้ครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โห เอฟ ซี แฟนคลับนะรีบแจ้งพิมพ์อิมข่าวกระแสแบบด่วนมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนแฟนคลับก็เอาข่าวเนี่ยมาบอกเราเสมอนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้เนาะหลายคนเนี่ยก็กำลังแบบว่าดูวิวดูอ่าเพลงของป๋าผัวกับงามโลดนะครับตอนนี้ก็เราเดี๋ยวเข้าไปปั่นวิวกันเรื่อยๆเนาะทุกคนช่วงนี้ก็คือแบบว่าวิวขึ้นมากแล้วก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าวันนี้จะติดในมาแรงหรือเปล่าแต่อุ้มอิมคิดว่านะไม่พลาดหรอกเนาะไม่พลาดเลยเพราะว่าเพลงเพราะ เอ็ม วี สวยนะครับมีอุ๋งอิงเล่นด้วยนะครับดนตรีดีนะครับเพลงเพราะมากๆแล้วก็ติดหูมากๆติดหูตั้งแต่บอสโจเนี่ยเอาไป cover ให้พี่สุสายใยให้แม่ติ๋มให้ใครหลายๆให้น้องออมแอมนะครับมาถ่าย เอ็ม วี เนี่ยมันติดหูตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วพอเพลงปล่อยมาเต็มเนี่ยก็ถือว่าเพราะแล้วก็กลมกล่อมมากๆสำหรับเพลงนี้นะครับนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยแล้วก็สนับสนุนอุ้มอิ่มได้หรืออยากมอบรางวัลน้ำใจให้อุ้มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนนะครับอุ๋งอิงคือน่ารักมากเลยครับ